เพียงความรัก
ไอ้ ว่าจะไม่พลาดแล้วคลิปนี้ แบบ คนเขาขอมาก็จัดให้ซะหน่อย กับทีม NoComMent กับ The HaReM มา
ฉันทำรอยยิ้มหายไป
กับเพลงรักยิ้มของ Apple Band
เธออยู่ที่ไหน
ตอนนี้ดูกางเกงม่วงนี่
พบรอยยิ้มฉันบ้างไหม
โดนอัดแล้วไป 2
อยากได้รอยยิ้มที่หาย วันที่ใจไม่มีใครเลยสักคน
แหม จระเข้ฉลามบกก็ยังจะมีให้เต้นกันอยู่นะแต่หายากนะ
ยิ้มของฉันมันหล่นมันหายละลายไป
เกือบจะสูญพันธุ์แล้ว
จนวันนี้ได้ผ่านมาพบกับเธอ
นั่นก็เหลือ 2-2กันแล้ว
เพี ยงความรักเท่านั้นที่ทำให้เราได้ยิ้มให้กัน
ดูฟังกันเลยทีเดียว
เธอ กับฉัน คล้ายๆมีใจเดียวกันในวันที่เราได้เจอ
อ้าว เสียเปรียบอย่างแรง The HaReM
สิ่งที่ฉันทำหายไปมาแสนนาน
นี่ จักรู
ใจมันกลับมายิ้มเพราะความรักเธอ
อ้าวอยู่ดีๆหลุดเฉยอ้าวหลุดไปแล้วคนหนึ่ง
ยิ้มโดยที่ไม่รู้ตัว ขอบคุณความรัก เธอทำให้ฉันรู้จัก
ถ้าหลุดระหว่างการแข่งขันเราจะไม่มีการรีเกิดขึ้นนะครับ
ความสุขจากใน
เพราะว่ากดต้องไปกดแล้วนะฮะ
หัวใจ วันที่ใจไม่มีใครเลยสักคน
คือเป็นระบบการแข่งสากลเลยนะฮะถ้ามีใครหลุดออกจากเกม
ยิ้มของฉันมันหล่นมันหายละลายไป
ระหว่างการแข่งนี้ก็คือถือว่าตัดสิทธิ์คนนั้นเลยทันทีนะฮะแต่ว่า
จนวันนี้ได้ผ่านมาพ
ก็ยังจะมีการแข่งต่อไปนะครับ
บกับเธอ เพียงความรั
ตอนนี้ฝั่ง
กเท่านั้นที่ทำให้เราได้ยิ้มให้กัน
No Comment เสียเปรียบอย่างแรงนะฮะตอนนี้ฮาเลมได้1 คะแนนแล้ว
เธอ กับฉัน คล้ายๆมีใจเดียวกันในวันที่เราได้เจอ สิ่งที่ฉันทำหายไปมาแสนนาน ใจมันกลับมายิ้มเพราะความรักฉันพบรอยยิ้มสวยสวย
ตอนนี้ ฮาริมนี่ มาดแมนจริงนะโอ้โห
ยิ้มให้โลกนี้สดใส
หยุดกดคนหนึ่งนะเพื่อที่จะให้เข้ามา 3-3 เท่าเดิมนะครับ
ทุกครั้งที่เรายิ้มได้ ความสุขไม่มีจางหาย
แหมถ้ามี ถ้วยนาคราชอะไรเนี่ยผมให้แล้วนะเนี่ย
ฉันพบรอยยิ้มสวยสวยยิ้มให้โลกนี้สดใส
ตอนนี้กลับมา 2-2 แล้วครับดูเกมถ้าจะสนุกขึ้นแล้ว
ทุกครั้งที่เรายิ้มได้
NoComMent จะตีตื้นขึ้นมาได้ไหมอ้าว
ความสุขไม่มีจางหา ย
พูดไม่ทันขาดคำลงไปนั่งแล้ว เย้ ทาง The HaReM ได้2คะแนนฮะตอนนี้
เพี
NoComMenT
ยงความรักเท่านั้นที่ทำให้เราได้ยิ้มให้กันเธอ
ต้องสู้ๆกันแล้ว
กับฉัน คล้ายๆมีใจเดียวกันในวันที่เราได้เจอ ฉันพบรอยยิ้มสวยสวยเท่ายิ้มให้โลกนี้สดใส ฉันพบรอยยิ้มสวยสวยยิ้มให้โลกนี้สดใส
ตอนนี้ก็กลับมาเป็น3-3แล้วแต่คะแนนนี้ไม่น่าจะตีขึ้นมาเท่ากันนะเพราะ
สิ่งที่ฉันทำหายไปมาแสนนาน
มันห่างกันเหลือเกิน
ใจมันกลับมายิ้มเพราะความรักเธอ
โอ้ โห โอเคกับทีม NoComMenT นะได้0คะแนนแล้วทีม HaReM ได้2คะแนนฝ่ายชนะ The HaReM แต่ยังไงก็ต้องเชียร์สปิริตของทาง The HaReM เขาเลยฮะ ถึงแม้จะหลุดก็ ยอมฮะยอมให้ตีตื้นเท่ากันถือว่ามาดแมนฮะ เอาสุวรรณหงษ์ไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ย โอเคจบกันแล้วกับการแข่งของวันนี้นะฮะ แล้วเจอกันนะแล้วเจอกัน รอบต่อไปครับ